ก็สวัสดีครับผม joker หนึ่งห้านะครับอยู่กับเกมฮอนนะผม กับฮีโร่ Soulstealer นะครับผม โดนละสเกล เอ้ย
Fates will.
เดินหนีไปก่อนครับมีคน warp ก็เลยไม่ได้
Your time is overdue.
ซูม ซูมไปก็น่าจะไม่ได้อะไรนะฮะ ให้เก็บไปก่อน ต่อมาทีที่สิบสองครับสกอร์ยี่สิบต่อสิบสามตามไปเจ็ดตัว ตัวติวคิวสี่แตกไปห้าครับผม ตัวเกมจัดไว้ยับแล้ววิชแฮกมาสาสองอยู่เจอกัดอันติระเบิดสวนโอ้โหได้ไปสองสวยจ้า ผมอุ้ยแล้วเพื่อนมาแบบซ้อนห้าเลยน้ำตาจะไหล แล้วต้นเกมเล่นกันยังไงวะ
All the way.
ไม่ดูต้นเกมมันตายเยอะดูตัวอย่างนี้ดีกว่านะครับฝั่งเรามีชาแมนศูนย์สี่นะฮะเออเป็นไอ้นี่เลย ชาเก้ศูนย์สี่นะครับทีมจากเยอรมันไม่แน่ใจ นะครับมีชาแมนวิชแฮก โซติลเบเฮนะฮะแล้วก็คาเคนนะครับ มาแคนสามแล้วฝั่งเรา ส่วนข้ามีบัสมิธอ่ามาสามเหมือนกันบัสมิธเดดวูดลักหน้าเดโวสกาว เฮ้ยที่ออกบูทวาร์ปเลยอ่ะชิ้นแรกครับผม โอ้สงสัยเปลืองขี้เกียจเปลืองค่าวาร์ป นะบูทวาร์ปวาร์ปฟรี ก็บูทวาร์ปเลยอ่ะ แล้วชิ้นต่อไปน่าจะเป็น พี เค
Life,
ไปครับผม
such frailty.
let's go
Your time is overdue.
มาสะสมวิญญาณก่อน โอ้ยเอาโหไปแอบแล้วเขาวอดโดนดึงฮะแล้วก่อนตายบึ้มบั้มคาเฮนดูดมาโซติลตีฟรีคาเฮนได้คิวครับผม แล้วไงครับไล่ตีลักหน้าอยู่ ทีเดียวลักหน้าสวยโซติลได้คิวช่วยตีมามุมโอ้โหสเกลมาครับคาเคนตรุย ปึ๊บโอ้โหเดดวูดป่าไม้โดนตบแล้ว ตบไม่ตบตบไม่ตบอ่าชาแมนสโลให้ไล่ตีอยู่สวยเจอสเกลซูม โหนัวจัด มาเด้
I will possess the Honpa
โถสเกลอุ้ยอุ้ยเกือบได้แฮกกันนะไอ้เหี้ยสเกลเกือบได้ส้ม สเกลยังไม่มีอะไรฮะสิบสามนาทีครับ
All the way.
ตายเรียบร้อย <laughs> ตายจนได้ ไปไหน
The fates.
โอ้โหโดนตันคูณสองอีกโอ้ยมีเสื้อคลุมเด้งเลือด แล้วโซติลสวยเก็บไปไม่ได้ฮะ แล้วอันตีระเบิด เบิดดัดไปลักหน้าหนึ่งหนึ่งไม่ถือว่าลุมซาเกามาเอ้าสเกาเดินกลับมาใหม่ครับเอาเรามีวอร์ดตรงนู้นเหรอ ไปไหนครับลักหน้า อาลักหน้าแล้วอีกทีเดียวโอ้โหเดดบูดมาตบแล้วเดโวดึงช่วยโอ้โหเฮียดึงช่วยที่ไหนฝ่ายมันในเวนโอ้นึกว่าฝ่ายเรา เดโวบอกอีกทีเดียว มามาเนี่ย ออกสกาวก็เดินมาอันนี้คือวาดฟ้าเรานะครับ มันก็เลยเห็น นะเราก็เลยเดินตี มาให้หมด แบบไม่บอกกูคนเดียวพอนี่ เดโวจัสเปียด้วยครับดึงไกล มาตามอยู่เหมือนเดิมห้าคิว double damage ใครได้ไม่รู้ โอสเกลได้ของอาจารย์นะครับ มาเอ้ยโอ้โหไปโถไอ้บัง แม่ทางหน้าคนจะดึง บังเฉยครับสเกลซูมไปก่อน ไปยัง มาสติลเลอร์เดฟล่างปล่อยมันก่อนครับ โอ้โหแล้วคาเคนเสร็จแบบนี้ครับผม มาพีแฮกมาล้างแค้นให้ครับเบเฮตาลักหน้าไป แล้วสเกลตีแบบมีตาคูณสองครับเรียบร้อยโอ้โหเบเฮตายเหมือนกันครับ ก็ยังยับเหมือนเดิม
I will possess the Honma spirit and you
<laughs> โดนเหมือนเดิมอะ เข้ามาด้วยกันสามตัวบน อันนี้ก็สามตัวเหมือนกันแต่คันโซตัวหนึ่ง สามตัวบนสองตัวล่าง
Jingling all the way.
<laughs> นี่พูดถึงอะไรวะเนี่ย ตรงกลาง
There is joy in death.
เรียบร้อย แต่
Spirit eludes me.
อ่าโดนล็อกก็ ป๊าบอุ้ย เดโวครับดึงโดนด้วยครับลักหน้าโอ้โหอันตีใส่เลย แล้วเบเฮตันไป
Jingling all the way.
โอ้ลักหน้าครับไล่ยิงอยู่ฮะ อุ้ยลักหน้าลักหน้าทีเดียวโอ้มาครับโซติวันตีดับเบิลบ้าได้ไปหนึ่ง
I will possess the Honma spirit.
ลักหน้าเดินมาใกล้ตัวพอดี ไล่ตีเดดวูดต่อฮะโอ้โหเดดวูด ไปไหน เดดวูดมีลูนซิ่ง มีลูนซิ่งมันหนีไปเราไม่ทันหรอก
Merry Hon Month. Time to die.
มีโอ้โหไอ้ทีเดียวไอ้สัตว์ตามต่อเฮดเลยสิบวิทันเรียบร้อยทีเดียวลาก่อนวอล์กวอล์กแล้วไม่ได้ตีโอ้โห โอ้เดินตามมาทันแล้วมีเฮดวอล์กทำไม ถูกกระต่ายโดยคีป่าในบูขำเลยครับผม มีเฮสอยู่อ่ะ จบเลยโอสแดก เรียบร้อย เก่งเก่ง
Where death and light meet.
แม่แต่แม่อีกทีหนึ่งก็ไม่ได้ฮะขาดจิ๊ดนึง ราคาได้ปะนี่เอาละครับ เริ่มมีการทำถุยกันนิดหน่อย ป๊าบเฮ้ยเฮ้ยมาดิได้ปะล่ะมาดิใส่เดียวใส่เดียวโอ้โหแมงมุมขยุ่มหลังคาสกิลไปชิบหายแล้วตีสเกลซูม
If fates self
ตีเดียวหูอ้าวตายเหมือนกัน จากหน้า ทางนี้เข้ามาสามเด้อ ครับรอเกิดแป๊บนึงครับสี่สิบแปดวินาที เกิดมาแล้วครับตอนนี้เอาเป็นเกนจูโร่ฮะเกนจูโร่เอลเดอร์
All spirits belong in the underworld.
damage เอาสะสมวิญญาณเอา ครับ
Even this Honmas one.
อ่า skill Soulstealer ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรซับซ้อนนะฮะ skill หนึ่งปล่อยวิญญาณนะครับใกล้กลางไกลฮะ skill สองสะสมชาร์จ
Where death and light meet.
หนึ่ง ดวงสอง damage สี่สิบดวงก็แปดสิบ damage คาถาฟ้าก็จะเป็นห้าสิบดวงครับแล้วเพิ่มความเร็วในการไล่ skill ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบ ulti มันช้าไง skill สาม passive ครับลบเกราะศัตรู ulti คือระเบิดวิญญาณนั่นเองครับ ความแรง
This spirit eludes
สามร้อยบวกสามสิบต่อหนึ่งวิญญาณนะครับก็สี่สิบดวงสมมติถ้าเต็มนะ ดวงละสามสิบนะฮะสี่สามสิบสองพันสองเลยเหรอ บานา บานาที่เดียวอุ้ย ยังไงครับเดโวดึงโดนมา แบบมี skill สอง slow ฮะโอ้แบบมิด แบบมิดว่าไงแบบมิดแบบมิดแบนมิดโอ้โหเอลเดอร์ตีสู้แล้วตายครับผม สู้ไม่ได้ฮะปี้อ้าวอุ้ยแล้วแม่นอีกโอ้โห สไลด์หนีไปก็ไม่รอดนะครับโอ้ยับเหมือนเดิมครับ สามหกต่อยี่แปดก็ยังโดนอยู่เรื่อยๆโอ้ตอนนี้ค่อนข้างเสียเปรียบ อ่ะรอเกิดแป๊บนึง
All the way.
มาเกิดมาแล้ว ป๊าบวับล่าง
There is joy in death.
เปิดดันเลยครับสไลด์มาโอเคอุ้ยสไลด์อย่างไกลครับบีเคตันต่อขาเคนดูดเลย อูสไลด์สไลด์ได้ไกลอยู่เหมือนกันเนี่ย ถ้ามันโดนต้นไม้มันจะติดตันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรองอยู่ มวยรองเชียร์มันครับวะ
Your place is
<laughs> เออ เขาเรียกว่าไงนะ มวยกับฟุตบอลน่ะเวลา สมมุติว่าเรา
jingling all the way.
เดิมพันอ่ะ <laughs> เกียบไม่ไม่ได้แนะนำมาเล่าให้ฟังนะ มวยอ่ะสมมุติว่ามันจะต่อเป็นราคา
This Honmas
สมมุติว่าสีแดงชนะก็คือได้แต่ว่าอาจจะได้น้อยอ่าถ้าเล่นเล่นมวยรองแทงน้อยได้เยอะเล่นมวยต่อแทงเยอะได้น้อยแต่บอลมันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยบอลส่วนมากมัน
Where death and light meet.
บางทีทีมที่ เราเชียร์แม่งชนะแต่เราเสียเงินเพราะแม่งต่อเยอะไงต่อสอง ลูกลูกครึ่งอะไรเงี้ย
I will possess the heart.
ไม่ต่างจากมวยเออ แต่แต่แต่ถ้า
The god of the underworld shall receive his due.
บอลเล่นแบบมวยก็มีนะ แบบว่าเออแทม นี้ชนะแต่มัน ละน้อยมากอะถ้าแบบเป็นลูกเนี่ยแทบแบบจะไปแทงแบบสิบใจสามอะไรเงี้ย
Your place is with me.
เออ ประมาณนี้ ป้าอันนี้พูดถึงเที่ยงกิจนะ <laughs> ไอเฮียไทยโดนรถจ้าไปเวน นี่พูดถึงอังกฤษอังกฤษ ป่า
Such frailty.
โอ้ อ่าอ่ารออันติแล้วไม่อันนะตีดีกว่า อาจารย์ตีทำไม <laughs> ตีต่อตายแล้ว เพื่อความเท่
If the fates will it.
เฮ้ยโอ้โหข้างล่าง คาเคนเอาวับหนีไปก่อนอุ้ย เสียงร้องใครไม่ดีเลย ใครพากเสียงร้องใส่วะเนี่ย
Than light meat.
ไงครับ โอ้โหไม่ไหวเจอลักหน้า มงกุฎสายฟ้า วีแฮกปล่อยข้างข้าวซาดันตี้สวยอยู่ทีเดียวพอจึงแจ๋ว
Prepare yourself for a Yuletide funeral.
มา ปิดตำนานได้รางวัลห้าร้อยสิบโอ้ปิดตำนานลักหน้าด้วยได้ห้าร้อย แล้วออกมาเป็นจอกอเวลสองเลยนะครับ
This spirit eludes me.
ไอ้ต้นไม้เทวะเฮียมันเป็นเห็ดอะ <laughs> ต้นไม้เดดวูดอะ <laughs> เท่วะเห็ดเห็ดที่มันถือ
I will win this Hunmas challenge.
อ่ะตอนนี้สกอร์ห่างกันอยู่หกคิวฮะสามแปดต่อสามสอง โซติวสิบสี่ตายแปด
Jingling all the way.
เบสองสิบข้างบนศูนย์เจ็ด โอ้ยมีขาเค้นคิวเก้าตายหกนะครับ ป้าบอันตีไปเลย แม่ตีต่อเบเฮบึ้มช่วยทีเดียวเออเอ้าโอ้โดนในโบดึงนะแล้ววอล์กหนีแต่มันกัดทันแล้วตายครับผมคูณสอง เนี่ยเห็นมันเดินมาก็เลยอันตีรอ เดโวแม่งดึงสวน คารวย เออ รวย ต้องเก็บวิญญาณมาไงครับรอเกิดแป๊บนึง มาครับเกิดมาแล้วครับเอาเป็นจเกาะเวลสามครับผม
Prepare yourself for a Yuletide funeral.
อ่ะเก็บวิญญาณครบละสี่สิบดวง เมื่อตายวิญญาณจะถูกลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์
Life,
ของทั้งหมดนะครับ
such frailty.
เมื่อฆ่าฮีโร่ได้สิบชาร์จฆ่าคีปได้หนึ่งชาร์จ เราเก็บแบบเดียว มาลองห้ามดันบนมาละ ไปด้านล่าง
Jingling all the way.
สกาวไงจะเอสกาววอลพอดีสกาวใบ ถอยก่อนนะ ครับขาเคนมาเติมแล้ว โอ้เบเฮบึ้มบั้มไปแล้วหรอยังไงเข้าหลังมาครับ จ้าเอโอ้โหเพื่อนแตกสองอะชิบหายเลยไม่ทำอะไรเลยแล้วตีแบมิดโอ้โหทีเดียวบ้าแจ๋วเก็บหนึ่งเจอลาตีตีสู้แล้วสามทีล่วงเออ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 เอ้ยดูสวนแจ๋วโอ้โห ชาแมน ไอ้เทียชาแมนให้เสื้อคลุมเราหรอขอบใจมากเพื่อนโอ้โหเก็บสามฮะแล้วเหลือสองตัวครับอันตีไปแล้วตอนนี้เดวูจับขาเดี๋ยวไม่โดนนะครับตีเดโวเอาของแข็งก่อนกดเขียวเหนียวซับสกิลหนึ่งแล้วโอ้โหโดนกัดชาแมนอุ้ยโอ้โหบิงหนีอู้รอดหมดเลยครับ
The god of the underworld shall receive his due.
แม่ นิดเดียวครับเสียดาย จ้า มาดัก ไปกลางวอล์กเข้าขวา ตามสูตร มา มีเจาะเกาะกว่าอะไร สกิลสามก็ลดก็เจาะเกาะนะอันแล้วมีไอเทมอีก
Jingling all the way.
ตีทีสะดุ้งเอาคองครับ ไอ้นี่วอล์กมาศัตรูรู้ป่ะไม่รู้ครับไอ้ชาเมนมันเดินมาธรรมดา มีวอร์ดฟ้าอยู่ตรง กลางน้ำครับผม น่าจะไม่รู้ครับ
Life is such frailty.
มาโอเคครับได้คองอยู่ เฮ้ยทำอะไร เทสเอาเทส <laughs> อ่าวอลนะครับ
Where death and light meet.
จ้าเอ๋ เจอเดดูนะครับผม เอาชาแมนโซโล่หน่อยเพื่อน
Joy.
ป้าบโอ้โหตีไปทีหนึ่งสองสามสี่ทีเท่านั้น เดโวขอทีเดียวป้าบโอ้โห แจ๋ว วิแล้วไม่เอาล่างต่อครับ ไปดักเก็บหลักหน้าหลักหน้าคิริคอลครับผม
Jingling all the way.
แล้ววอล์กมาตีเหลือสิบวิ รอมาตีสดเดียวๆเลยเออมา
I
หนึ่งสองสามสี่ทีเท่านั้นนะครับผม สี่ทีมีเหลือง นี่มาแล้วบอกมามาเอาละครับผม มาให้หมด
Where death and light meet.
เรียกว่าชนปลามีปืน <laughs> มันเริ่มฮึกเหิมละ
Prepare yourself for a Yuletide.
ได้ เลยประมาณนี้ นี่ เริ่มมีของนะตีสี่ทีตัวสี่ที พาเคนกดทองแล้วเหรออ่าบาลกลางเลยครับ บอมบนจะไม่เอาฮะเอาเป็นนูโซน ออกหนูกันเดโวกันครับกันแบดมินตันเดดบุตตบ
Fates.
สกาวซูมครับกันได้ทุกตัว อติบาบแจ๋วข้อดีของการได้ทุกตัวก็คือข้อเสียมันปนหมดเลยทุกตัวเลยนะ <laughs> เอ่อในข้อดีคือมีข้อเสีย มันมีตัวปนหมดเลยเนี่ยโดนกัดไปแล้ว อ๋อหนูยังไม่มาส่งครับมีของอยู่ในตัว ตีสวนไปก่อนครับมาดีเดโวเขียวเหรอเขียว แหมเอามาเขียวหมดเจอกันสองทีล่วง มาไอเตี้ย มาแพงคางจิกสโลให้ไปแล้วครับไป ปาบปาบปาบเรียบร้อย เฮ้ยแม่แบบมินอึดจังวะ แล้วมันเหลือครึ่งหนึ่งโดนสี่ทีเหมือนกัน มาดิคิโอ้โหเจอแมงมุมกัดสโลจัดสโลสโล โดนแมงมุมกัดนี่แพ้ทั้งอยู่เหมือนกัน
Jingling all the way.
นะ เพราะว่าเดินสโลตีสโลนะครับ
Your place is with me.
แต่โซติลขอสี่ทีอะอารักหน้ากี่ทีอะ โซติลจะตายอะ ว่าถ้ามีคีย์ก็พอๆกันว่า อาจจะคนละสี่แต่ถ้าทางนี้ได้อันตีเนืดก่อนก็ได้วัดเวท
Frailty.
แล้วได้อีกทีเดียวโอ้โห ถ้าโดนก็เรียบร้อยฮะโอ้โหยี่สิบห้านะครับ โอ้หยุดไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ตีแรงจัด
Where death and light meet.
จอกอ เวลสามเกนจูโร่ เอลเดอร์นะฮะมีสนับยังอยู่ ได้ damage จาก skill สองครับ damage ดันไปสี่ร้อย ประมาณนี้นี่ <laughs> damage จาก skill สองได้มาแปดสิบอ่ะ
This spirit eludes me.
โหยเอาชิบหายแล้ว อันนี้หลบ สกาวมาครับตีต่ออันตีระเบิดแม่งเขียวเอเฮปิดสวยงามครับเข้าป่าแล้วฮะ ไปไหนแล้วบิงโอ้โหบิงขึ้นมานี่
Fates will it.
ตาม เจอไหม <laughs> เจอว่า
Prepare yourself for a
เจอไม่เจอเจอไม่เจอ อ่าเจอเจอก็ได้เจอละ เรียบร้อยเอาเสร็จเบเฮ เกมเพจแล้วผมสกอร์ก็มานำหนึ่งตัว แต่กระแสเกมมาทางโซติวแล้ว
There is joy in death.
carry เรามีหนึ่งศัตรูมีสองไงสเกลกับ
Jingling all the way.
อ่าหลักหน้าแต่โซติว เกิดก่อน โอ้ยได้ทาฟ้าอีกก็ได้วิญญาณเพิ่มอีกสิบดวงนะครับสิบดวงก็ได้ได้ damage ยี่สิบแล้วก็ skill ไว ulti
This spirit eludes me.
skill หนึ่งด้วยแหละนะฮะแล้วก็ ulti ก็แรงขึ้นด้วยจากวิญญาณเพิ่มขึ้น ก็โอเค ถ้าเพื่อนให้ก็โอเคออกเองอาจจะไม่คุ้มแต่ก่อนห้าสิบห้าดวงวะตอนนี้เหลือห้าสิบนะครับแต่บวก add-on นี่ <laughs> ไม่ใช่ดวงบวกความเร็วของการไล่ skill อ่าก็ลดไปห้าดวง เอาแต่ดวงดีกว่าห้าห้าเหมือนเดิมมาดีแล้ว ตีแรงดิมาเอาไปแยกล่างครับผม
Jingling all the way.
จะเอโอ้ยสกาบายครับโอ้โหตีสองทีล้างหน้าคว่ำนะครับเดโวเขียว เขียวหรอเขียว เขียวใช่ไหมโดนคาเคน
Like taking candy from a baby.
เบทันว่าเพื่อน
Frailty.
ไปครับ จี จี
How have I not found this elusive spirit?
ต้านมันไม่ไหว แล้วมันตี สามสี่ทีอะ ประมาณนี้
This spirit eludes me.
โอ้ยพลิกกลับมาได้เนี่ย ต้านโซติวไม่ไหวอ่ะ เดวงเดโบเนี่ยตีนิ่มๆเลย คอนคอนไอพวกหน้าหมีไม่ไหว หมายถึงเคน
Where death and light meet.
อ่าเรียบร้อย
Your place is
อันนี้ก็มาสามเหมือนกันคาเคน อันนี้โดนกันดิเคนเดียวกันสามสามรออะไร วัดเบสไปเลย อ่า
Fates will
ไปแล้วบนนะครับ แต่เกม HoN เขาไม่นี่เนาะนิยมแบบหนึ่ง
All spirits belong in the underworld,
หนึ่งอ่ะ เขาเล่นกันเป็นทีมอ่ะยังไงก็เล่นเป็นทีม
even this Hornboss one.
FiveM ก็เป็นทีมด้วยแล้วหนึ่งหนึ่งก็นิยมเหมือนกัน อาร์วี
Your time is overdue.
ก็หนึ่งหนึ่งก็ มีโหมดหนึ่งหนึ่งนะแต่ส่วนมากก็เป็นทีมอ่ะ มันก็วัดยากอะเป็นทีม
This spirit eludes me.
หนึ่งหนึ่งมันไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยมันนะผมว่า ไม่ค่อยมีคนเล่นหรอกแบบดวลหนึ่งหนึ่งมันวัดฝีมือยากถ้าวัดฝีมือก็ต้องวัดเป็นทีมนี่แหละ เพราะเกมไม่ได้เป็นทีมไง แต่ว่าสมมุติว่าเกมยิงปืนแบบ เอส เอฟ
Death and light
เล่นแบบว่า map วางระเบิดใช่ไหมถ้าดวลกันหนึ่งหนึ่งก็วัดฝีมือได้อยู่นะแบบว่าใครแม่นกว่า เออแต่ MOBA มันไปวัดหนึ่งหนึ่งไม่ได้ว่ะ วัดได้แต่ไม่ค่อยมัน ป๊าบอันตีไป ไหว โอ้โหเขียวเยี่ยมึงเขียวเขียว เขียวนี่ได้เขียวนี่รอดตลอดแล้วเนี่ยไปข้างบนครับ เขียวเนี่ยซับจริงๆอ่ะ แต่คงไม่เอาฮาคอนมาแก้ทางเราก็ปล่อยมันเขียวไป
Yourself for a Yule.
นี่พวกโนเนมอย่าทำรู้จักกูแบบนี้บอกเรียบร้อยยี่สิบเก้าไปแล้วอิ่ม
Frailty.
อิ่มเฉยฮะไปมากลับมาอิ่ม สเกลซูมเผาขนไป แจ๊แจ๊โอ้โหไม่ตาย สเกลจอกอเหมือนกันนะครับบีเคเดี๋ยวมาช่วยครับผม เรียบร้อยเข้าหลังแล้ว
Jingling all the way.
หนึ่งสองสาม สามทีสเกลตายแล้วสเกลเดินไม่ถึงตัวโซติวออก โดนล่อสามทีก็ล่วงแล้ว อีกบาร์เดียวครับ สามโหดอะเนาะ ชาแมนบอกศูนย์เก้าโอเค
Such frailty.
ทาซับให้ดูแอซิด ใช่ไหม เห็นโหดอยู่ตรงเนี้ยแหละเฮียที่ใส่ปีกให้เนี่ย เออว่ะไอ้ฝนตกชาแมนมันลดก่อได้อีกนะเว้ย มันก็เลยแบบโคตรแรงหรือเปล่า อ่ามี skill สามลดเกาะ จอเกราะ
Fate's will.
อันติชาแมนนะครับที่ฝนตกลดเกาะอีก ก็เลยแรง วิงโบ เอาเอลเดอร์ออกครับก็เป็นกิจูโร่วิงโบแยกล่างตอนนี้มีทาฟ้าแล้วครับโอ้โห ใครก็ไล่ฮะตอนนี้
Life, such frailty.
damage ไปเลยสี่ชิ้น อ่ามีของกันติดไว้หนึ่งคือนูครับผม damage สี่เจ็ดหนึ่งครับโอ้ย ดูมแล้วแบมิด ยอมพีเคดูมนะฮะน่าจะยอมนะครับ
This spirit eludes me.
แบมิดดูมเดดวูดดูมครับผม เรียบร้อยยกธงขาวไปแล้ว
Prepare yourself for a Yuletide.
ปาก็คอนดิเพื่อนรออะไร ต้องโหวตกี่คนสี่เสียงวะ อ่ะใช้สี่เสียงหรือห้าเสียง หลังๆน่าจะสี่นะ
Where death and light meet.
ไปไหนบ้านเดียวสู้ไป
I will
อ่ะดูมตกไปแจกเขาแล้วนะ
spirit and you.
โอ้โหดูดิเยี่ยทีเดียวห้าร้อยกว่า ดูดิโอ้โหทีละห้าร้อยห้าร้อย
Arrogance
ไปเข่งเก็บสองแล้วครับ
the same.
ป๊าบป๊าบ หลังปลอมโถว่าดีเบาจัด ดีเฮตันปิด โอ้โหสามเอ็ดไปแล้ว ไปครับเรียบร้อยครับจีจี โอ้พี่กลับมาได้ครับเรียกว่าต้นๆถึงกลางๆเนี่ยก็เสียเปรียบอยู่เรื่อยๆนะพอโซติลพังงาดเกมเปลี่ยนเลยนะครับ
There is joy in death.
ขอโทษนะเพื่อนเราทำเต็มที่แล้ว เก็บดูมาแล้วครับโอ้โหก็เกมนี้อาจเปลี่ยนเล็กน้อย
This spirit eludes me.
กลับมาชนะได้ มาจบเกม เดโว
I will
เกมมันมีเขียวเหนียวซับอยู่เอาไม่ได้ ยังได้เขียวนี่รอดไว้หลายชาติกันนะ ก็ยังไงทีเดียวโอเคจบที่สามสิบเอ็ดตัวนะครับก็เกมนี้กลับมาชนะได้ครับไปแล้วบ๊ายบาย